อาจารย์คะแล้วงานวิจัยเนี่ยยังบอกว่าช่วยฟื้นฟูจิตใจหลังการรักษาด้วย
ครับแน่นอนเลยครับ อันนี้การเดินในสวนการนั่งพักในพื้นที่สีเขียวช่วยส่งเสริมสุขภาวะด้านจิตใจให้ดีขึ้นนะครับ ลดความซึมเศร้า และก็เพิ่มคุณภาพของชีวิตของทุกๆคนนะครับ ที่เข้ามาเดินเล่นในสวน ไม่ว่าจะเป็นผู้ป่วยญาติหรือเจ้าหน้าที่ของพวกเรานะครับ มีงานวิจัยที่ชัดเจนนะครับ
ค่ะ แล้วก็ยังช่วยเรื่องของเสริมภูมิคุ้มกัน
ครับ
ใช่ไหมคะอาจารย์เสริมภูมิคุ้มกันก็มีหลักฐานที่ช่วยในเรื่องของการอ่าเพิ่มเซลล์โดยเฉพาะ
ครับ
เอ็น เค เซลล์ เอ็น เค เซลล์เนี่ยอาจารย์ช่วยขยายให้ฟังหน่อยนะคะว่าคือเซลล์อะไร
คือเป็นที่รู้จักกันไปนะฮะ เอ็น เค Cell ก็ย่อมาจาก Natural Killer Cell คือตัวฆ่าเซลล์มะเร็งโดยที่มีอยู่โดยธรรมชาตินะครับ สวนสีเขียว ต้นไม้สีเขียว มีงานวิจัยรองรับว่าช่วยเพิ่ม เอ็น เค Cell Natural Killer Cell นี้ให้มากขึ้นถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
โอ้ เอ็น เค เซลล์ ถ้าภาษาบ้านเราก็คือเซลล์นักฆ่า
ครับใช่แล้วนะครับ
เซลล์เม็ดเลือดขาวที่อยู่ในอ่าระบบภูมิคุ้มกันแบบขั้นที่หนึ่ง innate immunity นะคะอาจารย์
ครับ ครับครับ ครับ ครับ